เมื่อผมสุ่มแบกแชทโลกตอนตีสอง แต่กลับโดนบอกว่าตัวปลอม จะเป็นยังไงไปดู
เฮ้ยตัวจริงปะเนี่ย
KODOMO โอนามโม
โคนาโม
ตัวจริงก็เปล่าวะเฮีย
โอนามโม
โคนาโมจีนแดง
จีนแดงไง
เออ
อืม
ไอโค
แท้ไม่แท้
เฮียคิวเดสแม่งแปดเลยเนาะ
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วเจอห้องได้ไงประเด็นอ่ะโอ้ยเหี้ยแล้วตึงได้ไงประเด็นอ่ะ
โอ้คอมมาต้องแบกแล้วไหมจังหวะเนี้ย
ไปตรงนั้น
ให้คอมจับสไนได้หรอ
KODOMO มาเล่นตอนนี้เหรอ
ไม่เป็นไร
ผมไหลไปเนี่ย หลายตีปะ
แทนแทนโอนาโมเด็กชื่อ KODOMO ชื่อแต่ละทีมได้เลยเหรอ
Double.
กูเปลี่ยนปืนให้ไวเลย
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ขอบคุณนะ
เป็นตี้นะไม่เสร็จละ
เฮีย มาเดี๋ยวนี้แหละ
สามละ
ไอ้เหี้ยไม่เห็น มันยิงแรงจังวะ ไอ้เหี้ยกูเห็น
Dominating.
ไม่ใช่ตายหาย
Unstoppable.
ต้องให้สไนลงชุบก่อน สวย สวย
อะไรเป็นปะ
เป็นเป็นจัดเลยชุบตัวเองมันชุบตัวเองเพื่อน ตัวลงใหม่นะตัวลงใหม่นะ
Rampage.
คมเลยแหละไอ้เหี้ย
คอมโหอย่างว่า
โดน สวย
เดี๋ยวรีบรีบเก็บของรีบเสร็จเลย
ศพผมเพื่อน ศพเพื่อนน่าจะอยู่ตรงนู้นนะ
มากมาก
เออปืนเหี้ย ไม่น่าวัด
เดี๋ยวนี่เรามาฟัง
Killing spree.
เอาเลย
มาได้ปะมีใครมาช่วยปะตายวง เออ ตายวง กูล่วงวงไอ้เหี้ย
Killing spree.
สิบสี่คิวมีเห็นกูว่าเนี่ยไม่ธรรมดาละไอ้เหี้ยไอ้โคมันมันเล่นเป็นด้วยเหรอเล่นลีกอะ
เล่นไลน์เป็นนะ
Killing spree.
<laughs> มันเล่นลีกเป็นด้วยเหรอผมไม่เห็นไม่เคยรู้เลยเอ้ยแต่ว่ามันเล่นนั่นอยู่เล่นกับพี่เล่นกับพี่โออะที่เล่นรายการอะไรสักอย่าง
สุดวงหลังหินเล่นได้ เหี้ย งานใช่แล้วไง
อือหือสิบห้าคิวไอ้เหี้ยโคโดโมะเนี่ยมันอยู่แค่โอนาโมเนี่ยหัวหน้าแคนแม่งเองแหละไอ้เหี้ยแม่งแคนปลอม
หน้า
ไม่ใช่โคโดโมะปะเนี่ยเฮียกดเลยใช่ไหมกดกดใครวะกูอยากรู้อ่ะเหี้ยใช่โคโดโมะปะวะ
ไม่ใช่
ตัวปลอมครับเนี่ยไอ้เงี้ยตัวจริงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกได้ปะอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกเอ้ยเอ้ยนัดชื่อ TikTok ไอโคชื่ออะไรวะเฮียอยากรู้เฮียโอนาโมโคโดโมเออกูว่าใช่แม่งแน่เลยวะเดี๋ยวกูดูช่องแม่งก่อนไอ้เฮียหกสิบหกเวลหกสิบหกแม่งอะไรไอ้เฮียโคโดโมไอ้เฮียกูดูอยู่ไอ้เฮียตัวจริง
ได้เปล่า
เออเนี่ยมันอยู่แค่โอนาโมเลยเฮียไอ้เฮียตัวจริงไอ้สัตว์กูว่าแล้วไอ้เฮีย <laughs> กูบอกแล้วตัวจริงไอ้เหี้ยไอ้โคมาแบกว่ะ <laughs> ฝันดีพี่ฝันดี <laughs> เจอโคโดโมะตัวจริงด้วยไอ้เหี้ยกูรั่วเลย